สวัสดีครับ วันนี้เรามี power supply นะครับจาก Enermax กับรุ่นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Platimax 1200 วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของหน้ากล่องตรงนี้นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าด้านบนตรงนี้ครับมีไอคอน รูปของพัดลม หมายความว่าเขาแถมพัดลมมาให้ด้วยนะครับ1ตัว ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับก็ เป็น 80 plus Platinum นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยก็ได้นะครับได้รับไอคอนเป็น Platinum นะครับก็เรียกว่าสูงกว่าของ Gold อีกนะครับรับประกัน5ปีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดด้านหลังสักนิดนึงนะครับ โอ้หนักใช้ได้เลยครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะอธิบายในส่วนของตัว Cable Connector ต่างๆนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่กี่ชิ้นกี่เส้นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็อธิบายในส่วนของสเปคทั้งหมดนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Product ภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับเมื่อเราถอดเจ้าตัวกล่องด้านนอกออกนะครับก็จะมีภายในก็จะเป็นกล่องที่บรรจุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่ง เรียกว่าเป็นลิ้นชักเลยนะครับมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกก่อน ส่วนแรกนะครับก็จะเป็น ตรงนี้มีคู่มือครับ เป็นภาษาต่างๆนะครับในการใช้งานแล้วก็สเปคต่างๆนะครับของรุ่นนี้ Platimax 1200 วัตต์ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระเป๋านะครับสำหรับใส่สาย ต่างๆครับว่า เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นพวกสาย connector ต่างๆนะครับมีหลายเส้นนะครับก็สำหรับ เลือกในการใช้งานได้นะครับ โอเคส่วนนี้ก็เรียบร้อยไป1ส่วนส่วนที่2เนี่ยครับที่ระบุไว้หน้ากล่องว่าแถมพัดลม1ตัว เป็น Enermax Fan นะครับรู้สึกแค่พัดลมตัวนี้ก็ 800 900 แล้วนะครับ สามารถปรับลูกเล่นต่างๆมากมายครับ โดยตัวนี้รู้สึกว่าทาง Complete ได้เคยรีวิวไปแล้ว นะครับนี่เป็นน็อตต่างๆแล้วก็หัวโมเล็ก แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ปุ่มปรับ เรียกว่า ปรับโหมดนะครับของรุ่นนี้พร้อมกับปรับรอบพัดลมตรงนี้นะครับ เรียกว่าแค่พัดลมก็โอเคเลยครับ แถมให้ฟรีๆสำหรับ Platimax รุ่นนี้นะครับ 1,200 วัตต์ ต่อไปยังมีอีกครับ อีกชั้นหนึ่งตรงนี้ เป็น ที่รัดสายนะครับ สำหรับรัดสาย แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นตัวล็อกสาย power นะครับ เพื่อไม่ให้ ช่องเสียบ ของ power นะครับ สายไฟไม่หลวมนะครับ ส่วนสุดท้ายเป็นตัว power supply ครับ โห หนักทีเดียวว่าแล้วว่าที่มันหนักหนักเจ้าตัวนี้นี่เอง ออกมาแล้ว นี่ครับก็จะมีซองใส่มานะครับ เป็นของ Enermax เอาละเดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันดีกว่า ว่าสุดยอด power supply จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับกับ Enermax Platimax 1200 วัตต์นะครับ รุ่นใหญ่จาก Enermax นะครับ แล้วก็นี่ครับอย่างที่บอกว่าถอดสายได้ ซึ่งเป็นการถอดสายออกทั้งหมดเลยนะครับ ทุกเส้นถอดออกจากกันได้ทั้งหมด เรียกว่าสะดวกสบายในการเก็บซ่อนสายมาก ตรงนี้นะครับ นี่ครับโลโก้ Platimax มี เป็นไอคอนโลโก้มงกุฎด้วย ตัวนี้ นี่ครับตัว power สวิตช์เปิดปิด แล้วก็โลโก้ Enermax ครับ ในส่วนของด้านล่างนี้ครับ อธิบายถึงสเปคต่างๆของรุ่นนี้นั่นเอง มาดูด้านหน้านิดนึงพัดลม จาก Enermax ก็เรียกได้ว่ามีความเงียบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ กับเทคโนโลยี Bearing และนี่นะครับก็คือ power supply จาก Enermax นะครับ กับรุ่น Platimax 1200 วัตต์ 80 Plus Platinum ครับ เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่จาก Enermax เลยทีเดียวก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชม Complete TV ครับ พบกันใหม่กับการแนะนำสินค้าแล้วก็รีวิวครั้งหน้าครับ